สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลาสวรรค์เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกันกับบรรยากาศยามแลงๆกำลังสิมืดเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูนี่บ่เคยกินแต่ดนแล้วเนาะมื้อนี้ก็อยากลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะก็หมูก็เป็นหมูที่อัน บ่ค่อยแม่นเนื้อมันปานใดดอก ติดมันแน่เนาะเฮาก็ผักหรือว่าซับอะไรเฮาก็สิมาลาบเนาะ ตอนนี้เฮากำลังขั่วเนาะพี่น้องขั่วให้แบบว่า ให้หมูมันสุกอะไรเนื้อหมูมันสุกแล้วเฮาก็จะทำการลาบเนาะเพราะว่าเห็นอยู่กรุงเทพเพิ่นเวลาเพิ่นลาบหมูเพิ่นสิผักแบบหมูสับอะไรเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า หมูเฮาก็นี่เนาะพี่น้อง ขั่วแล้วเนาะขั่วให้มันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็สิมีเมนูแกงเห็ดเห็ดที่เฮาอัดใส่ช่องฟรีซไว้เลยพี่น้องบ่ทันได้ฮอดอันตกแรงตกเลิงไปจัง สิเมียนแล้ว <laughs> เพราะว่ามันบ่มีหยังกินเนาะมื้อนี้ไปเบิ่งไปชมตอนเฮา มายัง ตอนเฮาลาบหมูกันเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเนื้อหมูที่เฮาสับเลยพี่น้องก็มันเป็นน้ำมันเนี่ยเป็นยำยงยำยวงหน่อยเนาะมันก็เลยประมาณนี้เนาะเฮาบ่ทันได้ปรุงเนาะอันนี้คั่วสุกซื่อๆเนาะบัดนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งเห็ดโตที่เฮาสิแกงนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นเห็ดที่เฮาอัดช่องฟิตไว้แหละเห็ดซัมมะปีแหละพี่น้อง เอามาละลายก่อนแล้วก็สิแกงเนาะเฮาสิไปลาบหมูก่อนเลยเนาะบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็สิทำการ นำบักพริกขั่วลงไปเนาะพี่น้องโอ้จักว่าสิเผ็ดเนาะ ยกครกใส่รถ ยกครกใส่รถพี่น้อง มักนาวไปใส่เนาะ เฮาสิใส่มักนาวเนาะมันจังสิแซ่บ สิลายก็ส้มเด้อมักนาว ใส่มะนาวลงไปจ้าพี่น้อง พอแล้วเนาะอย่ามันเปรี้ยวเนาะ แป้งนัวเขาใส่ลงไปก่อนแล้วเนาะใส่ตอนขั่วพู้สูตรนี้สิใส่ปลาแดกน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พอมันมีกลิ่นฉันบ่ใส่มันก็บ่คักอีกได้พี่น้อง บัดนี้เราก็สิใส่นี่แหละเริ่มใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วก่อนก็ได้ <laughs> ใส่ข้าวคั่ว หอมหอมข้าวคั่วก็ได้คั่วเองเนาะ บัดนี้เราก็สิใส่นี่ต้นหอม บ่มีสะระแหน่เนาะ ต้นหอมแล้วก็ใส่อัน ผักหอมเปรย์ เราก็สิมา คันลนหรือว่ามาคนเนาะพี่น้อง ถ้ามีผักอันสะระแหน่ใส่นี่สิเข้ากันเลยได้ลาบหมูนี่ ก็น่ากินอยู่ได้หอมกุ้มๆอยู่ หอมกุ้มอยู่ ส่ำนี้แหละนะพี่น้อง แล้วเราก็จะทำการชิมรสชาติก่อนเนาะ แซ่บ อยากเปรี้ยวเหรอ พอแล้วเนาะ เสียแต่บ่มีผักกินกับเนาะ โอเคพี่น้องแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาก็สิพาอัน ไปแกงเห็ดเนาะนี่หน้าตาลาบหมูก็ได้ ตอนนี้เห็ดเฮาก็เอาออกมาละลาย แล้วเนาะพี่น้องเฮาก็จะทำการแกงเนาะ กับหม้อบักใหญ่หนึ่งเนาะ ลืมเก็บผักอีตู่มาแต่นาข้าวเบือลงไปก่อนเลยเนาะข้าวเบือกับมักพริก แล้วก็ ชูรสเนาะ มื้อนี้สิใส่ปลาแดกเป็นปลาแดกขวดเด้อพี่น้อง ปลาแดก มันเดือดบุ่นๆแห้งๆก็จะมากินเลยเนาะบัดนี้ บ่มีผักเนาะ ลืมเก็บมาแต่นาผักอีตู่เป็นป่าอยู่นะบ่ได้เก็บมา อยู่เฮือนนี่ปลูกมันบ่เกิดเอา เมล็ดหรือเอาในมันมาปลูกจังได๋มันก็บ่เกิด เห็ดใส่ตู้มันก็สิประมาณนี้เนาะเป็นเอเล่อยู่มันยังมุ่น เวลาเรากินก็ สดกินทั้งน้ำทั้งตอนเลยพี่น้องหน้าตาก็สิบ่เป็นตากินปานใดเนาะแต่ว่ารสชาติมันแซ่บนะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเห็ดไข่เห็ดละโงกเห็ดโอ้สารพัดเห็ดเนาะ หลังจากที่แกงเห็ดแล้วก็ กินข้าวแลงมื้อนี้ก็มืดพอสมควรพี่น้อง มาถ้าเบิ่งถ้าชมตอน แล้วเรียบร้อยนำกันเลยจ้า ตอนนี้แกงเห็ดเฮาก็แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะก็สิมาตักใส่ถ้วย ผักติ้วก็บ่ได้เก็บมาพี่น้อง ในเทิงหัวเฮือนนี่มันก็สูง บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังดอก บางคนเพิ่นก็มักแกงด้วยผักติ้วเนาะ สำหรับสิข่อยใบละโมงก็ได้ เรียบร้อยแล้วแกงเห็ดโอ้เมนูแกงเห็ดก็ได้ พี่น้อง จะบ่เห็นไปได้เนาะเมนูอาหารแลงก็ มีแกงเห็ด ลาบหมูเนาะพี่น้องสองอย่างเนาะ หน้าตาลาบหมูก็ได้สีมันๆเนี่ยอันนี้หน้าตาแกงเห็ดก็จะประมาณนี้มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเลยมื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลากินข้าวแลงแล้วเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ
สบายดีสวัสดีลุงป้านะทุกคนนะจ้า
น้องแพ้ผมมีคลิปชอบมือแล้ว
ลงมือพี่น้องเด้อพี่น้องอันนี้ก็ใส่บวงตัก
อ๋อเป็นหยัง
เอามืออยู่
ลาบหมูแกงเห็ด
ชาวแพนมันกำลังอาบน้ำเนาะ
ไม่มี
เบาลาผมยังไม่หิว
ไข่หอม
บ่มีผักบ่มีหยัง
แกงบ่มีหยังเลย
กินเปล่าๆ บ่มีเรียนไล่มีหมกแตงกวาด้วยเนาะเรียน
กินกับลาบหมูเนาะ
แบบ
ปลูกแล้วคนอยากยกแล้ว สวนก็มีนะ
เราปลูก
หมักกินมันต้องปลูก
ปลูกมะม่วงพร้อมแตงกวา มะแตงพร้อมมะอึพร้อม เนี่ย เดินบนเดินนะ เหมือนในสวนในปลูกผักในสวน แล้วหันกาปลูกไปด้วยต้นพร้าวต้นตาลไป ต้นม่วงต้นยมไป ให้มันบอกเป็นละแป้ง
ฮ้อน
เขาบ่ได้กินซี้นหมู
ฮ้อนแฮง
เขาได้กินแต่น้ำมัน
หมูบ่
หมูสามชั้น
น้ำเย็นเนาะ
เอ้ย
ยำถึงเห็ดไข่หอมๆ
ผักกาดเนาะเลย ตอนนี้อยากกินผักที่นี่
แตง ผักถั่วหมักแตงแล้วก็
ที่นี่เนาะ
ผักกาดนะเข้า
ผักที่นี่ ว่าบ่
ที่นี่ก็เข้าก็
แต่ผักกระโดนผักกระเดา
ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้อีง
สบายด